สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับเรียนคุณครูอิทธิศักดิ์เขี้ยวทองนะครับไปทำสื่อการเรียนการสอนนะครับ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับของไวรัสโคโรนา 2019 นะครับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ วันนี้เราจะเรียนในการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับอวัยวะส่วนต่างๆ ให้สามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้นะครับ โดยใช้การเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นนะครับ ซึ่งมีลักษณะแตกต่าง กันดังนี้นะครับ จะมีนะครับการนั่งนะครับ การยืนนะครับ การเดินนะครับ การก้มตัวนะครับ การกระโดด การวิ่งนะครับ ตัวอย่างลักษณะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อันแรกนะครับ การนั่งนะครับ การนั่งเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อทำกิจกรรมที่ไม่ต้องเคลื่อนที่นะครับ เช่น นั่งเรียนหนังสือนะครับ นั่งซักผ้า หรือนั่งรับประทานอาหารนะครับ การยืนนะครับ การยืนเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ ที่ร่างกายไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ ไปยังจุดอื่นนะครับ แต่อาจมีการเคลื่อนไหวอวัยวะเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันนะครับ เช่น การยืนทำความเคารพคุณครูนะครับ การยืนแปรงฟันในตอนเช้านะครับ การเดินนะครับ การเดินเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ เพื่อเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดต่างๆที่ต้องการนะครับ เช่น การเดินไปโรงเรียนนะครับ หรือการเดินไปซื้อของต่างๆนะครับ หรือเดินไปที่ที่เราต้องการจะไปนะครับ การวิ่งนะครับ การวิ่งเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ เพื่อเคลื่อนที่นะครับไปยังจุดหมายที่ต้องการนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ เช่น วิ่งเล่นกับเพื่อนนะครับ วิ่งไปโรงเรียนนะครับ วิ่งไปซื้อของนะครับ นอกจากนี้การวิ่งยังใช้เมื่อต้องการออกกำลังกายนะครับ หรือเล่นกีฬานะครับ เพื่อทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง การกระโดดนะครับ การกระโดดเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ ที่ทำให้ทุกส่วนของร่างกายเนี่ยลอยขึ้นจากพื้นนะครับ เพื่อทำกิจกรรมต่างๆนะครับ หรือหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ เช่น การกระโดดเชือกนะครับ การกระโดดจับสิ่งของที่อยู่สูงขึ้นไปนะครับ การก้มตัวนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ โดยอาจใช้อวัยวะต่างๆนะครับ เพื่อทำกิจกรรมนะครับ เช่น การก้มหยิบของนะครับ การก้มผูกเชือกรองเท้านะครับ การเลือกใช้ลักษณะท่าทางการเคลื่อนไหวได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับ กับกิจกรรมนะครับ จะช่วยให้ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพตามที่เราต้องการนะครับ และปลอดภัยนะครับ ครับแล้วครูก็มีแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนฝึกทำนะครับ ทำลงในสมุดนะครับ ก็มาส่งครูครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ